Bellamy.
เออ วัดเบลลามี
Italy för.
บาลามี
Bellamy.
อ่าโอเค
Bellamore. Bellamy.
บาลามี ว่าเฮ็ดสลัดเมียเฮ็ดอาหารอีสานเอาเข้าไป อันนี้คลิปบ้านๆเนาะพี่น้องผัวกับเมีย สู้ตายไปเฮ็ดแนวกินให้ลูกข่อย
<sighs>
ข่อยเฮ็ดแนวกินให้ลูกข่อย <coughs> ขอบักพริกเก็บอันนี้ แกง ต้มส้มปลาให้น้องหนูนา ต้มส้มปลาทู ต้มส้มปลาทูเห็ดเฟียง ใส่ใบมะขามอ่อน ให้ลูกข่อยปลาทูสดไหมจ้าปลาทูสดเห็นบะขามใบบะขามอ่อนเป็นแต่แซ่บ ต้มส้มปลาทูให้ลูก ข่อยกินข้าวกับอัน ป่นปลา ป่นปลาบะเขียลวกกินได้น้อยนึงกินไฟเบอร์แล้วมันกินข้าวบ่ได้ ขอบักพริกจังหน่อยนึงเลยเด้อที่รัก ป่นปลาแซ่บแซ่บกินกับปลาร้าขี้นก
Mm.
มันเป็นสีแดงหน่อยนึง แล้วกินอันอาหารอีสานหลายแล้วเราอยากกินอันนี้ <laughs> พี่กินสลัดบ่
Mm.
ดูเอ่อ หาอดหาแอตตาเมกแกไทยหมดกันเชิญดูชลนวินหา ฝรั่งสลัด
Falangsallad.
ฝรั่งสลัด ต้มส้มปลาให้ลูกค่อยก่อน ที่ แท่นา ตรงน้ำสุดอ่างวางหัวใจอาวรณ์ ผัวรำคาญ คือจะลองก็ลองด้วยเลยอีนี้ โอ้โหพี่วีโซโลสลีไป ต้มส้มปลาให้น้องหนูนา โอ้ หมอนใบเก่า ที่เจ้านั้นเคยหนุนนอน บัดนี้ไม่มีงามงอน เขาจรนี้จำจากไกล
Ska du ha den innan?
วะ
Den där?
โย
Svampen.
โย
Jag ska ha till pastan sen.
ต้มส้ม ปลาให้น้องหนูนา เนี่ย
No, no, no.
โอ้ ใส่ใบมะขามอ่อนต้มส้มปลา อืม หมอนใบเก่า ที่เจ้านั้นเคยนุ่นนอน บัดนี้ไม่มีงามงอน เขาจรนี้จำจากไกล คนเอ๋ยคนรักเคยนอนรวมห้อง เหลือภาพความหลังให้มอง สุดมนมองคำหวนระทม หรือพบรักเก่า ลืมเล่าผู้เคยชื่นชม พี่เองก็คงสิ้นลม ตรอมตรมแทบขาดใจ ตายที่รักอเหรอ
No.
ฮาน มากหลาย ใช่ ไหม
Mycket eller?
ฮาน
För lite tack. Okej.
อาตลกเพลง
Inte.
นอน
Spara det här.
เออ ใส่หมดกระโหลดหน่อยเดียวหนึ่ง ใส่มะขามส้มๆนะหูนาจะได้สดน้ำโกโก้ พูดไทยได้ไหม พูดอีสานเลยทีหลังพูดอีสานเราอีสาน ไปเด่นมีนาเราอีสาน
No.
You พูดได้ you can prata thailändska.
Nej.
หุ่นหวย
Hon oj.
หุ่น
Hon.
หวย
Oj.
อยู่อย่ามาใกล้
Jag märker.
อีนี้
Nej.
อย่ามาใกล้
Jag märker.
กูหุ่นหวย
Hon oj.
โอเคไปแล้ว <laughs> อีนี้อย่ามาใกล้กูหุ่นหวย <laughs> กูหนวกหูจะร้องเพลงอีหยัง <laughs> ไม่ตอบ
Isabel? Är du hungrig?
โอ้ยน้องหนูนาหมามัดไอ้ต้มส้มปลาทูให้หนูใส่เห็ดเนี่ยเป็นตะแซ่บตะแซ่บลูก เติมน้ำอีกจังหน่อยก่อน ปัดบ้านคลิปนี้พี่น้อง เติมน้ำอีกนิดหนึ่ง ใส่น้ำปลาร้าหน่อยนึง หอมน้ำมะขามเปียกโอ้หอมอันอันอันบักบักมะขามโอ้หอมเปียกใบมะขามอ่อน เฮ็ดกับ มาเก็บแล้วอยากกินสลัดพี่น้อง อาหารฝรั่งจะมีหลาย แต่ครีม ชีวิตนี้กินแต่ครีม คือเขากินกะทิแล้วเนาะ
Sorry.
คือเขากินกะทิเหรอ อาหารใครอาหารมันมันก็แซ่บของใครของมัน หม้อหุงข้าวฉันจะกินป่นปลา กับปลาวาน ป่นปลากับปลาวานแล้วก็ผัก ป่นปลาเสร็จผักคาเนี่ย เฮ็ดแล้วก็ นี่ละผู้ชายเฮ็ดกับเขา เก็บเองด้วยนะ อืม กด ต้มส้มปลาน้องหนูนะใส่ น้ำตาลหน่อยหนึ่ง น้ำตาลเอาสิ พอละ แค่นี้ก็แซ่บแล้วหนูนาเอ๋ยใส่มะขามส้มอีกก่อน ใส่หมดไปเลย ใส่เห็ดฟาง ปลาทูสุกแล้ว ไว้ตรงนี้ ให้พวกเจ้าเบิ้งสินี่เนาะ ชีวิต เลิกงานมาก็ทำหาละมือก็เฮ็ดให้เรากินหาละมือเราก็เฮ็ดของเราเอง เฮ็ดเฮ็ดก็เป็นสิหลายอย่างอื่นเฮ็ดบ่เป็นดอก <laughs> ให้ย่างเนี่ยให้กินเฮียแตกเฮียแตน เฮ็ดกับเขา แซ่บปะเถา ก็ซิมเลยนะ สู้ตายมันบ่ หนูนาหิวข้าวไหมลูก ไม่ แล้วที่เรากินกินอะไรอะคะ
ไม่
หนูนาไม่อยาก ก็เมื่อกี้หนูกิน อะไรมาล่ะ ต้มส้มปลาน้องหนูนาเสร็จแล้วหอมห่วยห่วยค่ะ อืมบ่มีผักอีตู มื้ออื่นให้พ่อน้องหนูนาซื้อนั่นให้ ปลาทูสดปลาทูสดมันละบ่คาวนะคะ ปลาทูสด บ่คาวคือยังปลาทูอันอันนั้นเฮาคือจังปลาทูหนึ่งแหมเวลาเอามาต้มสิแหมมาบ่คาวหรือว่ามันผ่านความแข็งมาก็บ่รู้ พรุ่งนี้ซื้อผักอีตูให้บ่มีดอกผักอีตูให้เราซื้อใบอัน ผักโหระพาให้ ก็สิแกงเห็ดข่ายวนใส่ผักมันบ่มีผักอีตูก็ต้องใส่โหระพา แล้วก็ใส่ใบมะขามอ่อน หัวข่าก็หมดกินแล้วผักอีตูก็หมดกินแล้ว สิกลับบ้านอีกเดือนครึ่ง
Pappa, kan du hjälpa mig?
Vadå?
Kan du hjälpa mig?
Vad ska jag göra?
Kan du hjälpa mig? Det här jag menar.
Vad ska jag göra?
Det här.
Det är ett, inte ett pennfodral.
Va?
Det är ett pennfodral va?
Nej, kan du hjälpa mig då?
Öppna det. Kolla nu.
แล้วมีลูก
Kan du öppna? Jag är kladdig. Öppna.
เมื่อไรจะคลอด ใส่ดินสอที่ใส่ดินสอทำแล้วอย่าทำให้หกนะเข้าใจไหมคะ อ่าเล่นแล้วอย่าทำให้หกนะ ต้องรักษาสุขภาพเจ้าของเนี่ยพี่น้องลดไปสี่กิโลเนี่ยแต่กี่เนื้อเราสามสั้นโอ้ สามสั้นไม่บลดอีกแล้ว บ่อยากลดกว่านี้ฝรั่งจ้อยหลายมันเราบ่เราบ่งาม เพิ่นเว้ากับแม่เพิ่นจ้อยหลายบ่งาม ลงหุ่นหญิง อู้ เสร็จแล้ว สรุปแล้วของดิฉันก็สรุปแล้วค่ะ ต้มส้มปลา เอาอันนี้มันหน่อย กองเก่า พอแล้วมั้งไอติม พี่ตัด พี่รัก
Mm.
หนู
No.
นี่ฉันจะแกงเห็ดคายวน จะแกงเห็ดคายวน โอ้ย จะเห็ดคายวนใส่กับใบมะขามอ่อน